สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay อีกแล้วครับผม ก่อนนอนนะครับ คืนนี้จะได้นอนฝันดีนะครับ มีภาพเบื้องหลังมาฝากกันนะครับ แล้วก็ภาพอย่างเป็นทางการนะครับของน้องลิศของเรานะครับ ในแคมเปญ Magnifica นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรยังไงเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ โดยภาพเซตเต็มๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ L Thailand ก็ได้นะครับ ก็ลงไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่แบรนด์จิวเวลรี่หรูระดับโลกอย่าง Bulgari นะครับเขาเผยโฉมคอลเลคชันเครื่องประดับล่าสุดนะครับ ก็เป็นเครื่องประดับแบบว่าระดับไฮโซ high-end ก็ว่าได้ครับ ในแคมเปญ Magnifica ของเขานะครับ ผ่านงานแฟชั่นโชว์นะครับที่ถ่ายทำในกรุงโรมนะครับ ล่าสุดเขาก็เปิดตัวแคมเปญโฆษณาล่าสุดนะครับ ใช้ชื่อว่า Magnifica 2021 BVLGARI Brand Campaign นะครับ โดยเขามีสี่สาวชื่อดังระดับโลกเลยนะครับ ที่มาร่วมแคมเปญนี้นะครับ ผมขอพูดถึงน้องลิศของเราแล้วกันครับ เพราะว่าในสี่สาวเนี่ยมีน้องลิศของเราอยู่ด้วยนะครับ น้องลิศเนี่ยก็เป็นไอดอลสาวชาวไทยนะครับ จากวง Blackpink นั่นเองนะครับ เขาก็บอกว่าสี่สาวนี้นะครับ ล้วนเป็นตัวแทนของหญิงสาวผู้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และไม่เคยย่อท้อนะครับ ก็ตรงตามคอนเซปต์เลยนะครับ เขาบอกว่าจากแรงบันดาลใจนะครับของความฝันอันกล้าหาญความฝันอันยิ่งใหญ่ของสาวๆเหล่านี้นะครับ ที่พร้อมจะสานฝันนั้นด้วยความสุขแล้วก็ความสนุกนะครับ คือแนวคิดของ Magnifica นะครับ 2021 Bulgari Campaign นี่แหละ ด้วยพรสวรรค์อันหลากหลายนะครับ สะท้อนถึงจิตวิญญาณของ Generation Z เลยนะครับ เปลี่ยนไปด้วยพลังนะครับ ก็เลยเลือกสาวๆเหล่านี้เข้ามาอยู่ในแคมเปญนี้นะครับ เขาบอกว่าน้องลิศนะครับ สาวไทยหนึ่งเดียวคนนี้ของเราครับ เป็นผู้สร้างปรากฏการณ์อันโด่งดังระดับโลกนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกวงชื่อดังอย่าง Blackpink นะครับ และ Lisa ได้เลือกสวมใส่ Bulgari ในแบบของน้องเองนะครับ แล้วก็สร้างให้ทุกๆภาพถ่ายของแคมเปญนี้นะครับ กลายเป็นเวทีที่พร้อมจุดประกายแสงสว่างอันเจิดจ้านะครับ โดยการปรากฏตัวอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะของน้องนะครับ เป็นแคมเปญเนี่ยถือว่าเป็นงานชิ้นแรกของน้องนะครับ ในฐานะ Global Brand Ambassador ของ Bulgari ด้วยนะครับ ก็นี่เป็นเรื่องราวนะครับ ที่เก็บมาฝากกันแล้วก็ที่อยากเอามาฝากและตั้งใจให้ดูกันก็คือภาพเต็มๆแล้วก็ภาพเบื้องหลังที่ขึ้นให้ดูตลอดทั้งคลิปนี้แหละครับ คืนนี้ก็ Good night ครับทุกคนวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ